ลดสิ่งที่มีมากเกินไปและเพิ่มสิ่งที่มีน้อยเกินไป สาเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุขกับชีวิตอาจเกิดจากการที่ชีวิตเราขาดสมดุล นั่นคือมีบางสิ่งที่มีมากเกินไปและมีบางสิ่งที่น้อยเกินไป ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราต้องลองคิดดูว่า ในชีวิตเรานั้นมีสิ่งใดบ้างที่เราจะลดมันลงไปได้ หรือมีสิ่งใดบ้างที่เราจะสามารถเพิ่มมันได้ เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้เกิดความพอดีอย่างที่ควรจะเป็น และมีความสุขมากขึ้นกว่านี้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่ทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานมากเกินไป ก็อาจจะลดลงบ้าง แล้วหันมาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือสิ่งอื่น ๆ ให้มากขึ้น หรือถ้าเราชอบใช้จ่ายเงินซื้อของที่เกินความต้องการ หรือเกินความจำเป็นมากจนเกินไป ก็อาจจะพยายามลดลงบ้าง แล้วพยายามใช้จ่ายอย่างมีสติให้มากขึ้น หรือถ้าเราเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตน้อยเกินไป ก็ลองหาความสุขเพิ่มให้กับตัวเองอีกสักนิด ด้วยการลดความเครียดกับการทำงานลงบ้าง หากิจกรรมสนุกๆทำ หรือให้รางวัลกับความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานของตัวเองบ้าง หรือถ้าเรามีความมุ่งมั่นน้อยเกินไปที่จะสร้างความก้าวหน้าในชีวิต ก็อาจจะพยายามเพิ่มความมุ่งมั่นขึ้นอีกสักนิด เพื่อเพิ่มโอกาสให้ความก้าวหน้าของชีวิตของเรา หากเรารู้จักสำรวจชีวิตของตัวเองแล้ว ลดในสิ่งที่เต็ม และเพิ่มในสิ่งที่ขาด ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของเราก็จะเกิดความสมดุล และมีความสุขมากขึ้นแน่ๆ